ข่าวด่วนครับทุกคน มากับข่าวนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็คือ inbox ทางแฟนเพจพี่อุ้มใกล้แตกแล้วนะครับสำหรับคนที่แคปข้อความอะไรต่างๆมาให้ดูนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยอุ้มจะมาพูดถึงไทม์ไลน์แล้วกันเนาะที่พี่ภูมิใจเนี่ยได้มีการไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กำลังกลายเป็นวิธีวิพากษ์วิจารณ์นะครับทำไมใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยววันนี้อุ้มจะมาอ่านแคปชั่นเนาะของพี่ภูมิใจเมคอัพให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันนะครับพี่ภูมิใจนะครับได้มีการโพสต์นะครับข้อความเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วเนาะมีการโพสต์บอกว่าเงินสดไปเลยครับน้ำพักน้ำแรงเก็บเล็กผสมน้อยขอบคุณพ่อโจแม่นุชองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบพระคุณพ่อโจที่ให้วิชาทำมาหากินนะครับเงินทั้งหมดที่ซื้อรายได้จากวิชาบอสโจมอบให้ YouTube ที่ลืมไม่ได้เลยคือต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบความรักความเมตตาให้ภูมิใจหนูสัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ชื่นชมตลอดไปครับนะครับเรียกได้ว่าหลังจากที่พี่ภูมิใจเมคอัพโพสต์นะครับทุกคนก็ตอนนี้คนเข้าไปให้กำลังใจส่วนใหญ่นะครับก็จะมีบางส่วนเนี่ยที่บอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ภูมิใจไม่โพสต์ขอบคุณอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยเลยนะครับนะก็จะเป็นกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ณส่วนนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับก็มีนักร้องสาวนะครับที่ชื่ออิงอาอัญชลีนะครับได้มาคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าเลิศจะได้สบายใจสู้ๆนะนะครับก็เป็นการให้กำลังใจกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ว่าทางอิงอายเนี่ยได้มีการบอกว่าเอ๊ะเหมือนกับโดนยึดโทรศัพท์คืนหรือเปล่าถึงได้มา ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับซึ่งคุณอิงอายเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์ประมาณนี้ต่อจากโพสต์ที่มาให้กำลังใจนะครับ นะแล้วพี่ภูมิใจก็ได้ขอบคุณพี่อิงอายนั่นเองครับทุกคนหลังจากนั้นครับทุกคนนะครับซึ่งบอสโจก็ได้โพสต์ข้อความต่อนะครับโพสต์บน Facebook ส่วนตัวบอกว่าโพสต์ไหนคอมเมนต์ไหนสิ่งไหนที่ทำให้เป็นสุ่มเสี่ยงต่อการดราม่าหรือแตกแยกจะโพสต์ทำไมคอมเมนต์ทำไมเรื่องดีๆเป็นล้านๆเรื่องทำไมไม่เอามาโพสต์ทำไมไม่เอามาคอมเมนต์รักษาหน้าตารักษาภาพลักษณ์รักษางานด้วยนะเราจะได้งานเพราะโซเชียลเรามีงานเพราะโซเชียลเรามี FC เพราะโซเชียลได้อยู่ได้กินก็เพราะโซเชียลรักษาพื้นที่โซเชียลให้ดี บริหารโซเชียลให้ได้อย่าลืมว่าทุกวันนี้มีโซเชียลมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตนะลูกนะครับซึ่งเป็นข้อความที่ดีมากสำหรับที่บอสโจโพสต์เอาไว้นะครับบอสโจเตือนสติได้ดีมากๆเลยนะครับอุ้มชอบมากๆนะครับก็คือบอสโจโพสต์มาแล้วเนี่ยหลายคนก็ไปเชื่อมโยงนะว่าเอ๊ะจะเป็นคอมเมนต์นี้หรือเปล่าของคุณ อิงอายหรือเปล่านะครับแล้วต่อมานะครับในเวลาต่อมาคุณหมอนอิงเนี่ยก็ได้แชร์โพสต์ของบอสโจต่อนะครับโดยมีข้อความว่าเกิดเพราะอุ๋งอิงโตเพราะโซเชียลนะครับแล้วก็เป็นอีโมจิหัวใจนะครับหลังจากนั้นครับก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาเลยตอนนี้ก็คือหลายคนเนี่ยโยงไปหลายๆเรื่องนะครับซึ่งตอนนี้ก็คืออุ้มไม่รู้ว่าน้องไม่รู้ว่าภายในองค์กรเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรยังไงนะครับที่ คือมันมีมาหลายวันแล้วหลายครั้งย้อนไทม์ไลน์ไปตั้งแต่ พี่ภูมิใจกับ แม่นมติ๋มเนี่ยไม่ได้อยู่บนรถตู้แล้วนะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับหลายคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์คาดเดากันไปต่างๆ นานานะครับทุกคน อันนี้อุ้มว่าเดี๋ยวเรารอให้มันเป็นที่ชัดเจนดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายคนก็นะครับต่างคนก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรชัดเจนนะครับ หลายชาวเน็ตเนี่ยก็สงสัยกันนะครับ แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากเลยในตอนนี้ แล้วก็ในแฟนเพจของพี่อุ้มก็คือแทบจะแตกแล้วตอนนี้แอดมินนะครับก็ต้องอ่านนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยส่งมาเยอะมากมายจริงๆ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วย แล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามเพจอุ้มอิ้มข่าวกระแสจริงๆนะครับแล้วอุ้มก็จะเอาข่าวหรือเอาไทม์ไลน์ต่างๆ ที่มันอิงความจริงที่สุดนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันเนาะแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดเป็นกำลังใจให้อุ้มอิ้มทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วยนะครับ ไม่ว่าเรื่องไหนก็แล้วแต่นะครับครับ ลงเอยกันด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ